넷마블
สวัสดีครับเข้าสู่เกมเศรษฐีแห่งประเทศไทยครับเข้าสู่รายการชมบุ๊กเกมทีวีครับผมจะรีวิวการ์ด คือ โคดิจิติครับ ลุ้นยากมากเลย จะให้กิจกรรมแจกการ์ดฟรีๆ2ใบเลย ครับแจก S กิจกรรมง่ายๆ รวมการ์ด S หรือ S อะไรก็ได้มาเป็น S บวก ใช้เอาแต่ดูดทองอย่างเดียว ดูดทองสั้นดีดู ผมจะหมดตูด นะโอ้โหวงคุณขายการ์ดอะไร เนตนิวไปอะ <laughs> เนตนิวไป ซะแล้ว เดี๋ยว อีเวนต์มีโตคอนโอ้โห การ์ดสวัสดีปังปอน อัลบั้มโอ้ เยอะอยู่นะ แต่ไอ้นี่ นั่นมีการ์ดตัวละคร2คน คือ เนกิติส <laughs> จำไม่ได้ ขอโทษนะครับ ขอกินน้ำก่อน เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว หา เดี๋ยวคุยไว้ที่หลังก่อนนะครับ ไอ้ครับ skill ก็ เป็นเราได้ไปคู่มือ สมุด โอ้โหส่วนลดค่าผ่านทางสุดยอดมาก ดุด 62 60% เนี่ยนะครับ โอ้โหการควบคุมลูกสาวก็79ก็โอเคอยู่ส่วนลดการซื้อต่อ ที่ พอๆกับไอการควบคุมลูกเต๋า ครับโบนัสทอง 20โบนัส RP 10 ส่วน skill ก็คือการควบคุม coin ได้ double ส่วนจี้ของติดตัวเลยคือเมื่อคุณได้ coin เบิ้ลติดต่อ3ครั้งโอกาส บินนอกโลกที่ 95% โอ้โห เยอะกว่าไอ้ พวก จี้อะไรนะ จี้อะไรจี้ L บัตรเชิญ L ผมต้องใช้ที่ กล่องบิน เอาไอเดีย อยากได้หนมบินตามอ่ะใช้หนมบินตาม เพราะมันมีออฟเบิล มันมีเบิ้ลอยู่แล้ว เอาไอเดีย จะได้อันไหน เมื่อคุณอัปเดตเนี่ยส่งอีเวนต์ ผมต้องรอไอ้นี่ก่อน ฟังปอน เสียงเพราะมาก ตอนนี้หากระเป๋า อีเวนต์ต้องหากระเป๋าด้วย ง่ายเงาอะผมอัปเกรดเต็มหมด ไว้รีวิวทีหลังก่อน ต้องรีวิวตัวนี้ไว้ก่อน หากระเป๋าให้ได้ก่อน ส่วนนี้หาไม่เจอ ช่วงนี้เพชรหมดตูด หอไฟแผนที่ ส่วนสนุกไม่เอาแผนที่มนต์แล้วกัน เดี๋ยวสองเลย
มาเลยมาเลย
กิจกรรมที่ก้า วันพุธไม่ใช่วันศุกร์
เริ่มเกม
จะทำจี้ใช่แล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกคอยลูกเต๋าเลย
จะมา แทนอาเทน่าเลย เซ็งมากเลย
ตาฉันแล้ว
อดทำจี้ไอ้นี่เลย
Double 6
จะทำออฟ
ตาฉันแล้ว Double 8
โอ้โหดูสวยงาม
ตาฉันแล้ว Double 10
ได้บินนะครับ
9เสี่ยงดวง
ทีเนี้ยก็เดี๋ยวตูนะ
ตาฉันแล้ว ที่เป้าหมาย Double 10
เบิ้ลอีกอะ ผมจะเอาเกาะนะครับ
9
อ้าว โอ้โห มันรู้เว้ย มันจะไม่กล้าควบคุมฉัน
ตาฉันแล้ว Double 10
จี้ติดเรียบร้อยครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
7ไหม
Double
ไม่7เลย
4เลือกคาถาที่จะใช้ ตาฉันแล้ว 3
เอาไง
5
เทปโอเวอร์ แนวนี้ก็โหดนะ
พื้นที่ถูกยึด ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 10ตาฉันแล้ว 5
ไม่ออกเลย ไม่ออกอีกแล้ว ที่หมดโปรอีกไง
4เย้
ช่วงนี้ฝนตกหนักเลย
9 ตาฉันแล้ว พลังมาเบิลจงสถิตกับท่าน
ตาเสียนิดนึง
Double 6เลือกคาถาที่จะใช้ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 10ตาฉันแล้ว 7
เยี่ยมครับ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 4
เอาไงเอาไงเสี่ยงดวง โหจี้ออก ถูกกองเขียนแบบนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค 11
ต้องลุ้น โอ้ยมันติดออกเลย ติดออกได้ไง
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 9เสี่ยงดวง
ออฟออกครับ ต้องเท
10เจ๋งอะ
เรียบร้อย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์ มาร์ค
บินไหม
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
บีจี้เลย
พื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นจะบีจี้อีก
9
โอ้โหมีตัดการนางฟ้าด้วย เอาดือไปในการแนนี่
ตาฉันแล้วไม่นะ
โอ้โหเกือบ
ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ไปแล้ว เอาตรงไหนดี ติดจะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค7เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
ตาฉันแล้ว
ห้าไหม
7
โอ้โหออก7ท่านนั่นงานอ่ะ
Double 12
อด
เจ๋งอ่ะ
โหไม่บินตามเลย
ที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
บินตามหน่อยไม่ได้
Double 8ตาฉันแล้ว6
แย่งานข้าวอะ โดนดูด เบื่อในการงานนิ้วมาก
ตาฉันแล้ว
ไม่มีบี โหรวมคุมเต่าด้วย กู้ดีไหมแพงมาก
ไม่แล้ว8สร้างแลนด์มาร์ค
กู้ซะหน่อย
Double 12
ต้องสู้อ่ะ
Double 12
โอ้ยเบื่อเอเนียนนี่มาก โหดมาก
4
โอ้โห คิดจะไม่เอาไอ้นี่เหรอ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โดนยึดหมด
Double 10
ยึดหมดสักอันเลย
ตาฉันแล้ว9
อยู่สักห่าง
7
โดนเลยตัด
ตาฉันแล้ว
10ไหม
6เลือกคาถาที่ใช้
ลูกคุณ
5
โด
ยอด
นไป
5
หมั่นไส้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค7 5
มันจะแม่นอีก
เจ๋งอ่ะ
โหไม่บินตามเลย
ชีวิตถูกทิ้งไปแล้ว
ดักได้บินตาม
แลนด์มาร์คตาฉันแล้ว double 12
โหไม่ไปสืบสองจุดอีก
ตาฉันแล้ว
ห้าไหม
9
ไม่ห้าเลย
รวมพื้นที่รับคาถาพลังมาเบิลจงสถิตกับท่าน
แนนนิ้วโหดมากเกิน ออโต้ออโต้ โห น่าจะเอาดูด
ตาฉันแล้ว ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้
แพ้เลยครับ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เสียทองเยอะมากโอ้โห
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวนี้ตกอันดับเป็นประวัติศาสตร์ โหดเกิน เอาแทนที่ไทยแล้วกัน โหดเกิน แนนิวโหดสุดนะ
มาเลยมาเลย
หนูดเดียว ติดหน่อย หน่อยสิ ทีนี้ดวงไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย งงมาก ติดน้อยติดน้อยสิซุม การ์ดแน่
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอต้นตัวนี้เลย
Double 8
ถือว่าต่ำอยู่นะ
ตาฉันแล้ว Double 8
เอาแปดอีกแล้วโอ้โห ติดคุกด้วยกัน จะออกสี่
10ตาฉันแล้ว
นั่นนะเบิ้ลหกหน่อย
11 5 ตาฉันแล้ว 5
เยี่ยม นั่งรถไฟเลย ไปเกาะช้าง
5เสี่ยงดวง
โดนนะกัน เอ๊ะ ทำไมเป็นการ์ดแบบนี้
ใช้การ์ดฉันแล้วต้องการได้
เลือกเมืองที่
ทำไมเป็นการ์ดป้องกันนะ
เลย
ผมงงอะ เมื่อกี้เป็นการ์ดนางฟ้าอยู่นะ
7
ผมมึนตึกอะ
ตาฉันแล้ว
เมื่อกี
Double 10
้เป็นการ์ดนางฟ้าอยู่
ตาฉันแล้ว 10
นั่งรถไฟ จะเทปเมือง
5
ไม่สาด
ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
เลือกเมือง
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
นะโมโหอ่ะ
6
นี่โคซิเกอร์มาใหม่ครับ
ตาฉันแล้ว Double 10
เดี๋ยวขอลาดคอยก่อน
ตาฉันแล้ว 6
ไม่ออก ดังไอ้นี่
6
เดินหน้า
7ตาฉันแล้ว 3
ไม่ออกเลย <laughs> จี้สร้างสามอย่าง
7
ผมชอบ ไอ้เจ้าที่สร้างสามอย่างไปจุดสตาร์ท
ตาฉันแล้ว
ผมชอบออกรัวๆดี อันนี้ออกไม่รัวเลย
5
หมดโปรยังไง ที่ไม่ออก
7
ที่ออกหน่อย
เสี่ยงดวง
บริจาคนะครับ เอาไง เมืองหรือเกาะ
ตาฉันแล้ว
เมืองครับ ถ้าจะเอาเกาะ
9
ผมได้เปรียบเลย ผมได้เปรียบมากกว่าเดิม
Double 4สร้างแลนด์มาร์ค 8
โดนติดซันเปไป ติดคุกเลย
ตาฉันแล้ว 7
นั่งอยู่ข้าง โอ้โห ไม่ติด
6ตาฉันแล้ว Double
เอ้า
ไม่นะ
โอ้ยเกือบ แล้วครับ เกือบตาย สงสัยตานี้จบยาก
7ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
ผมดูอะ ท่าทางจบยาก ออกเกาะก่อน จุดหนึ่ง
5ตาฉันแล้ว
หกไหม
Double 6
ได้16,000แล้วครับ ติดเลย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 6
เอ้า
ตาฉันแล้ว
อยากจะชนะครับ
4
ตัวละคร <laughs> ก็เหมาะสำหรับพวกเล่นขำๆนิดนึง เล่นนั้นเฉยๆ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็เหมาะสำหรับพวกดูเก็บที่ระลึก แนะนำเก็บที่ระลึกดีกว่า ดู ผมเก็บที่ระลึกไอ้ ตั้งแต่ไอ้เวสตูนนะ ผมไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ไอ้พวกซันนิโอผมเก็บไว้อยู่ เก็บไว้เป็นเหมาะสำหรับที่ระลึก อัลบั้มมากกว่า งั้นแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ของรายการคุณ Mr.BookGame TV ด้วยครับ สวัสดีครับ